กันอยู่ใช่
โอ้โหพูดทีเดียวดูดิดูดิของขวัญมาเลย
เราติดตาม เราติดตาม TikTok อยู่นะครับ
สงสัยเขาเขาชอบพี่พี่ท็อปพูดพูดคำนั้นแน่เลยพี่ดูดิของขวัญ
อ่า No guys triple now triple now let's go triple now let's go
Guys let's go
อันเนี้ยอันเนี้ยที่อันนี้ triple ใช่ปะเขาก็จะแข่งกันตรงนี้แหละเพราะว่าแบบตรงเนี้ยแต้มมันคูณสาม
ครับ โอ๊ย ไม่ถึงว่า คูณสามคือของคือส่งของขวัญเท่าไหร่ก็จะคูณสาม
ใช่เขาก็จะคูณสามโอ้ thank you guys มัน
ว้าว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 
มันก็จะแข่งกันประมาณเนี้ยก็คือแข่งเอาแต้มแหละยูหลักๆนะ
โอเคครับ
คนที่เขาเล่นกันเขาจริงจังกันมากเลยนะแต่พี่ก็ขำๆแหละแต่ก็สู้เขาไม่ค่อยได้หรอก
เฮ้ยได้อันนี้ก็แบบลองเชิงก่อนลองเชิงก่อน
ลองเชิงโอ้โอ้
โอ้โห
thank you thank you ว้าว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมแบบต้องต้องอ้อนแล้วแม่
เฮ้ยนะเอาเลยนัดนัดใหญ่ไหนอยากเห็นแล้วอ้อนนี้อ้อนนี้เร็วสิบวิสิบวิสิบวิเร็วสิบวิเร็ว
อืมมามีครับ
โอ้ย
มามี มามีส่งของขวัญให้หน่อยได้ไหมครับ
มามีครับมามีมามี guys มามี please I want some น่ารักว่ะ
มี มีนาซัง มีนาซัง
มีนาซังโอ้ยแฟนคลับญี่ปุ่นเยอะใช่ไหมเอ้ยเห็นไหมมาแล้วเห็นไหมมาแล้วมาแล้ว
กาย มี นี่ เนี่ย เฮ้ยโอเคโอเคโอ้อ๋อ thank you thank you ค่ะ thank you ไม่แล้วคือในออจอผมผม ผมเห็นแบบช่วงนี้แบบเห็นมีคอนเทนต์คู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบว่าน่ารักน่ารักแบบก็เลยนึกว่าแบบมีมีแบบ
ขอบ
ผลงานให้แฟนๆติดตามไหมอะไรเงี้ย
กำลังกำลังกำลังในอนาคตครับตอนนี้ก็กำลังดูดูอยู่ว่าแบบเออจะมีอะไรเป็นยังไงได้บ้างเผื่อมีคนเอาไปเล่นคู่เพราะว่าคนเพราะว่าพูดตอนเนี้ยเพิ่งแบบเพิ่งเนี่ยอันนี้คือ
เฮ้ย
partner คนล่าสุดแล้วก็คิดว่าน่าเป็นคนสุดท้ายแล้วแหละ
เฮ้ยไม่ต้องผมว่าแบบอยู่ด้วยกันก็แบบดูดีนะครับเคมีแบบน่ารักอะไรเงี้ย
โอเคโอเคไหม มันมันจะมันจะสู้แม็กนัทได้ยังไงอะ
ได้ โอ้โห มันคนคนละท้าย พี่คนละท้าย
How can we fight Magnus? Look at him, the big body and like the red, the red hair right here.
ไม่เชื่อต้อง ถาม
<laughs>
Red hair แต่ไม่แรงนะครับน่ารัก
เอ้ยเราที่ดาวสีอะไรเราใช้สีขาวปะ
ดีไม่ถึงก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ Oh my god guys guys let's go see five thousand already guys let's go no ten seconds
ก่อนนี้มัน เป็นแบบ บอลบอล เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย อุ้ ยมามีเอ่อ
ten seconds guys ten seconds now
love you จุ๊บจุ๊บ นี่แหละ
let's go eight
แผนของผมสิ่งที่สุดท้ายนี่แหละผมมาที่ชอบมากพี่
seven five let's go guys no let's go no one more guys let's go no no help me no I'm gonna lose
เบิร์ดเอ้ย อื ม
no อย่าแล้วช่วยแล้วทุกคน
จูบูจู บู love you จุ๊บจุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย
guys let's go through น่ากลัวมากอะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพี่บอกแล้ว มันน่ากลัวมากเลยจริงๆเขาไม่เห็นไหมอันนี้แหละอันนี้ปกติเขาทำกันอย่างนี้แหละก็คือแข่งกันประมาณนี้แหละ
คือ โอ้โห คือหนึ่งวิมีค่ามากนะครับพี่
จริงหนึ่งวิมีค่ามาก
แผนของผมเลยเนี่ย แบบมามีผมเขาใส่แบบที่เผลอต้องรอเวลาให้หมดก่อน
อืม เอาเอาจริงไหมเหมือนจะเล่นไม่เป็นนะแต่เล่นเป็นนี่หว่า
เฮ้ย
แต่ว่าเล่นบ่อย
เราก็แบบไปลองลองไปก่อนลองดู
แปลว่าเล่นบ่อย
ไม่ไม่บ่อยไม่บ่อยเลยพี่อันนี้คือในรอบสองเดือนสามเดือนเลยครับ
<laughs> จริงป่ะเนี่ย
แบบเนี้ยจริง
โอ้โหเฮ้ยแต่ดี
โอ้ย ไลฟ์ไม่บ่อยด้วยเนี่ย
จริงๆก็มาไลฟ์บ่อยก็ดีพี่ว่าแฟนคลับเขาแบบจะได้มาหายคิดถึง
ไม่
ใช่
ได้ได้ครับพี่ท็อป ขออย่างนี้แต่ฝากผมฝากแฟนๆรอติดตามแบบผลงานของพี่ท็อปแท็บด้วยนะครับ
เดี๋ยว โอ้ขอบคุณนะครับเอ้ยตอนนี้นัดมีอะไรมีอะไรบ้างตอนนี้
นะหรอ
อืม
นัดมี มีซันซันตินี่ครับพี่
ซันตินี่
ซันติ ใช่เรื่องหนึ่งแล้วก็ อีกอีกเรื่อง ชื่อที่สามของเธอครับ ฝากด้วย
Uh, guys,
นะ
not not have two series going on right now. Okay, please go follow him and also uh watching his project because we actually got going to to play to play in the same like company. So right now, yeah.
Thank you ครับพี่ท็อปพี่ท็อปแท็บ
So please support him.
so cute you guys พี่ท็อปแท็บ
Okay.
is very nice
ขอบคุณครับขอบคุณนะ ครับ
I I need him there
ได้ครับ
<laughs> เฮ้ยแล้วแล้วอันนี้ไลฟ์แบบไลฟ์นานหรือยังครับพี่ท็อป
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละฮะเดี๋ยวหน้าอีกแต่ชั่วโมงก็น่าจะไปแล้วแหละเที่ยงคืนแล้วนอน
ตอนนี้
แต่ส่วนใหญ่คนดูเยอะคือตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งนะเชื่อป่ะ
เออ จริงเหรอ
อืม
มันนึกว่าแบบคนดูมันมันจะน้อยกว่าแบบช่วงเย็น
ไม่เหมือนคนแบบเหมือนคนนอนอยู่บนเตียงแล้วเปิดดูกันนะ
ๆคน แบบสายนอนดึก
แต่นอนดึก Thank you Fred
ต่างชาติแบบ เอเชียหรือว่าแบบ
แบบ all over the world ยู
ดู
เอส เอ แบบเม็กซิโกเม็กซิกันแบบญี่ปุ่น
อ๋อที่แบบ time zone แบบ
แบบทุกที่เลยทุกที่เลย ใช่
yes because we are worldwide
We are worldwide.
ขนมหนึ่งชิ้นต่อ
<laughs> It's a boy love community.
Yay.
It's so big.
อืม yes
ครับผม
โว้ย โอเคครับแล้ว
โอเคครับ ฮะ
แล้วแล้วถ้าแล้ว คิดอยู่ทำอะไรต่อดีพี่
ห้องนอนห้องนอนสวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับแอบแอบลบนิดนึงครับพี่ชาย <laughs> แต่ได้ได้อยู่พี่
เฮ้ยแต่ดีดีห้องนอนน่ารักน่ารักดี
แล้วอันนี้อันนี้พี่ท็อปไลฟ์ใน ในห้องนอนไหมพี่หรือเป็นห้องนั่งเล่นห้อง
ห้องคอม
ห้องคอมอ๋อ
ใช่
คือแบบคือพี่มีห้องหนึ่งไว้แบบสำหรับคอมสำหรับ
พี่ พี่มีห้องคอมพี่เป็นพวกประเภทติดติดติดเกมเล่นเกม
โอนนี่หรอ เฮ้ยเกมเกมคอมเหรอพี่ดู
เกมคอมแบบ Dota ทูอะไรบลาบลาพวกเนี้ยเออ
อ๋อสายสาย MOBA เหรอครับ
แต่ MOBA เล่นเล่น เอส พี เอฟ ไม่ไหวแก่แล้วแม่งไม่ทัน
เฮ้ยมัน มันต้องแบบไวแล้วพี่เมาส์
เออ
อะไรไว
ไม่ไหวจริง
โอ้โห
ๆครับผม
แต่ถ้า MOBA นี่เล่นแต่ Dota เลยป่ะครับ
เล่นแต่ตอนนี้ก็เล่น Dota นะไม่เล่นอื่นยังไม่รู้จัก
Dota อาวีอาวีเล่นไหมพี่
อาร์ วี เหรอนะว่า อาร์ วี โอ้โหเชื่อไหมว่าไม่ได้เข้ามาแบบหลายปีแล้วอะ
โหนี่เกมมือถือเกมมือถือนี่ถ้าเล่นนี่เกมอะไรพี่
ไม่ได้ เกมมือถือแต่ก่อนเล่นก็คือ อาร์ โอ วี เกมเดียวนี่แหละไม่ได้เล่นเกมอะไรเลย แต่พอหยุดเล่นไปแบบพอหยุดเล่นเกมเกม อาร์ โอ วี ไปก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
เล่นแต่คอม
เล่น เล่นแต่คอมใช่เปิดคอมเล่นอย่างอื่นเนาะ เออปกติได้ อาร์ โอ วี อ่ะ
เล่นเล่นครับพี่
เออ
ก็ถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยก็จะแบบก็จะเล่นมี
Thank you อันนี้
ส่วนมาก
ได้เออแต่จริงๆจริงๆอ่ะก็คิดว่าจะกลับมาโหลดมาเล่นเหมือนกันนะเหมือนแบบเพื่อนมันเล่นแต่ อาร์ โอ วี ไม่มีใครเล่นอย่างอื่นเลย
ใช่ดูดูมันดีก็มีคนเล่นหลายคนอยู่พี่
ใช่ไหม
ครับ
เออ
ไปเลยแบบเล่นเล่นเล่นกันได้ครับ
ได้ ได้ได้เดี๋ยวเผื่อโหลดไปเล่นกันเดี๋ยวทักไป
เนี่ยมีคนคอมเมนต์แบบพี่ทอมมี่เล่นนะลูกในมือถือ
อ่าพี่ทอมมี่เล่น
ปาพี่แบบโอ้โหพี่มาร์คพี่ซีพี่ หลายคนครับ
น่าจะเล่นทุกคนจากจากที่เห็น โอเคได้เดี๋ยวไม่ไม่ไม่เรียกว่าปล่อยคุยกับแฟนคลับต่อดีกว่าเดี๋ยวไว้โอกาสเดี๋ยวมีเจอกัน
โอเค
ว่างๆว่างๆชวนได้วันไหนบอกได้
ได้ครับพี่ท็อป
โอเคครับผมเจอฮะ
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยว enjoy นะครับโร
ครับผมขอบคุณนะครับเจอกันนะ
ครับเจอกัน
สวัสดีครับ Yep, he's very cute. I have been knowing him for like wow, like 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 so so long ago uh, when he was a kid. He used to help me promote my restaurant. Oh.